อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สิบแปด เรียวปะทะคุชินะ เรียวฝีมือของนายมีแค่นี้เองหรอ พายุการโจมตีของคุชินะทำให้เรียวไม่สามารถต้านทานได้ โหมดอาภรณ์สัตว์หางของคุชินะมีทั้งพลังและความเร็วที่แข็งแกร่งมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก ทำให้แต่โหมดอาภรณ์สายฟ้าและดาบพันปักษาไม่เพียงพอที่จะป้องกันการโจมตีของเธอได้ ในเมื่อผมอยู่ในสภาพนี้ผมคงไม่จำเป็นที่จะต้องใจดีกับอาจารย์ขนาดนั้น เมื่อเรียวพูดจบประกายสายฟ้าปะทุออกทั่วร่างของเขา และเขาเปลี่ยนไปใช้โหมดจักรสายฟ้าน้ำแข็งทันที ดวงตาของเรียวในตอนนี้ไม่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของคุชินะ ขณะที่อยู่ในโหมดอาภรณ์สัตว์หางได้เขาจึงหลับตาลง โหมดจักรสายฟ้าน้ำแข็งทำให้ความเร็วและปฏิกิริยาตอบสนองของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทำให้เขาสามารถรับรู้ตำแหน่งของคุชินะด้วยพลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขาได้ โหมดจักรสายฟ้าน้ำแข็งเพียงพอที่จะตามการโจมตีของคุชินะในโหมดอาภรณ์สัตว์หางหนึ่งหางได้ แต่เขารู้ว่าเขายังไม่สามารถเอาชนะคุชินะได้ เพราะขีดจำกัดของเขาคือจักระ จักระของเขาไม่มาก พอที่จะคงอยู่ในโหมดนี้ได้นาน และในโหมดนี้เขามีเวลาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น ในขณะที่คุชินะมีจักระที่เหนือกว่าเขา อีกทั้งยังมีจักระที่ไม่สิ้นสุดจากเก้าหางอีก ถ้าต้องการเอาชนะต้องจบการต่อสู้นี้ภายในสองนาทีให้ได้ แต่เขาก็มองไม่เห็นความเป็นไปได้นั้นเลย แต่คุชินะรู้สึกไม่พอใจเมื่อเรียวสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเธอได้ เด็กอายุเจ็ดขวบไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังพัฒนาวิชาระดับ เอส ของตัวเอง ความสามารถและพรสวรรค์ของเขาเทียบได้กับมินาโตะแฟนหนุ่มของเธอ เรียวรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของคุชินะได้ในขณะที่หลับตา และมองเห็นปริมาณจักระขนาดใหญ่ที่มันส่องประกายเหมือนกับโคมไฟที่ส่องสว่างในความมืด ทันใดนั้นเธอก็เพิ่มความเร็วขึ้นอีก ในระดับที่คนธรรมดามองเห็นเป็นเพียงแค่ประกายแสงที่กระพริบอยู่ข้างหน้าพวกเขาเท่านั้น เธอเล็งโจมตีเขาจากด้านหลังเธอพยายามค้นหาขีดจำกัดของเขาว่าจะอยู่ในระดับไหน คาถาน้ำคลื่นน้ำ เรียวลืมตาขึ้นมาและมองไปที่คุชินะ และปล่อยคาถาระดับ ซี ออกมา แต่เธอยังคงโจมตีเรียวต่อโดยไม่สนใจการโจมตีของเรียว แช่แข็ง คลื่นน้ำกลายเป็นน้ำแข็งและหมัดของคุชินะก็โจมตีเข้าใส่หลังของเรียว แต่ในช่วงเวลาที่การโจมตีใกล้จะถึงตัวของเรียว เขาก็หายตัวไปแล้ว วิชาสายมิติ เธอเป็นแฟนของมินาโตะ ทำให้เธอคุ้นเคยกับวิชาเทพสายฟ้าเหินที่เขาใช้ และเทคนิคที่เรียวใช้เมื่อกี้ก็คล้ายๆกันอย่างน่าประหลาด พันปักษาเรียวปรากฏตัวขึ้นมาบนน้ำแข็งที่อยู่ด้านหลังของคุชินะ แล้วเขาก็รีบประสานอินทันที เมื่อเขาใช้พันปักษามันก็ทำให้โหมดจากกระสายฟ้าน้ำแข็งหายไปในเวลาเดียวกัน คุชินะโดนพันปักษาโจมตีโดยตรง อาพันปักษาของเรียวแทงทะลวงผ่านคุชินะ และร่างกายของเธอก็ระเบิดเป็นควันสีขาว ร่างแยกเงาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตั้งแต่ที่นายลืมตาขึ้นมาและใช้คลื่นน้ำ อาจารย์คุชินะ แข็งแกร่งจริงๆ เรียวหอบหายใจอย่างหนักเมื่อเขาพูดกับคุชินะ ฝีมือของนายก็ไม่เลวเหมือนกัน ตอนนี้คงระดับเกินจูนินธรรมดาไปแล้ว และการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของนายเป็นวิชามิติเวลาเหรอ เรียวส่ายหัวและอธิบายว่าไม่นั่นเป็นความสามารถพิเศษของผม เมื่อตอนที่ผมเป็นเด็ก ผมสามารถเคลื่อนย้ายไปมาภายในน้ำแข็งที่ผมใช้ด้วยจักระของผมได้ พลังน้ำแข็งและเนตรวงแหวนเป็นไพ่ตายที่สำคัญที่สุดของเรียว มันเป็นความลับที่รู้แค่ไม่กี่คน การครอบครองเนตรวงแหวนของเขารู้จักเพียงแค่แม่ของเขา พี่อิโนะอิจิ และคุณซาคุโมะ และคุณซาคุโมะเป็นคนเดียวที่รู้เกี่ยวกับพลังน้ำแข็งของเขา เหตุผลที่เขาเปิดเผยความลับพลังน้ำแข็งของเขา เพราะด้านหนึ่งคุชินะทำให้เขาต้องใช้มันออกมา และอีกด้านหนึ่งเพราะเธอเป็นครูของเขา เขารู้มาจากอนิเมะต้นฉบับว่าความสัมพันธ์ระหว่างครูและลูกศิษย์มีความแน่นแฟ้นมาก และการไปทำภารกิจร่วมกันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาดีขึ้นมาก เมื่อถึงเวลาเขาก็จะได้เปิดเผยความลับทุกอย่างอยู่ดี ดังนั้นเขาจึงเปิดเผยมันตั้งแต่ตอนนี้เลย มันเป็นความสามารถทางขีดจำกัดสายเลือดหรือเปล่า เรียวส่ายศีรษะเขาก็ไม่รู้เช่นกัน ปกติแล้วนิสัยของคุชินะเป็นคนง่ายๆ เธอไม่ได้คิดอะไรมาก ดังนั้นจึงถามต่อขึ้นมาว่า งั้นเรียวฉันเรียกนายว่าเรียวได้ใช่ไหม แน่นอนอาจารย์คุชินะ เลิกเรียกอาจารย์เถอะเรียกฉันว่าพี่คุชินะ เธอดีใจกับคำตอบของเขา ดังนั้นเธอจึงพูดโดยไม่คิด พี่คุชินะ เรียวไม่ปฏิเสธความสัมพันธ์แบบนี้ และเขาทำตามที่เธอพูด เรียวเธอพัฒนาวิชาขึ้นมาเองหรอ ใช่ มันเป็นคาถาระดับ เอ เขาบอกออกมาไม่คิดจะปิดบังใดๆ ว้าวนายมันอัจฉริยะอายุเพียงเจ็ดขวบก็สามารถพัฒนาวิชานินจาของตนเองได้ พันปักษาเป็นแค่วิชาพื้นฐาน การอัดพันปักษาเข้าไปในมีดสั้น สามารถเพิ่มความคมของมีดได้ นั้นคือวิธีใช้ดาบพันปักษา และการใช้จักระและสายฟ้าจะทำให้ใช้ตัดสายฟ้าได้ เรียวได้แนะนำพันปักษาและการใช้เทคนิคต่างๆให้กับคุชินะ เขาประหลาดใจกับความประหลาดใจของเธอ สไตล์การต่อสู้ของเธอนั้นเรียบง่ายและโหดเหี้ยม โดยอาศัยความเร็วกระบวนท่าและจักระจำนวนมหาศาลเป็นหลัก เธอไม่เคยเรียนรู้เทคนิควิชานินจาแบบพันปักษามาก่อน เรียวเธอเป็นนินจาแพทย์ไม่ดีกว่าเหรอ คุชินะมีความรู้ด้านวิชานินจาแพทย์น้อยมาก ถ้าเรียวสนใจวิชานินจาแพทย์เขาคงไม่มีอะไรที่จะเรียนรู้จากเธอ ไม่ผมสนใจคาถานินจาและกระบวนท่ามากกว่า ตอนนี้ผมกำลังศึกษาโหมดอาภรณ์สายฟ้ากับพันปักษาอยู่ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุชินะก็รู้สึกโล่งอก แม้ว่าเธอจะไม่ชำนาญเรื่องวิชานินจา แต่นี่ก็เปิดโอกาสให้เธอฝึกฝนกับเขาได้มากขึ้น เรียวเราไปเดินเล่นกันไหม เขายักหน้าตกลงแต่ก่อนไปเรียวก็ฟื้นฟูจักระและความแข็งแกร่งของร่างกาย เอาล่ะ ฉันจะเลี้ยงราเมงดีๆสักชาม คุชินะมีจุดอ่อนเรื่องราเมง และเธอกินมันทุกวัน เรียวก็ชอบราเมงเหมือนกัน หลังจากได้ลองกินที่โรงพยาบาล ดังนั้นในเวลาว่างเขามักจะไปกินราเมงที่ร้านอิชิราคุเพื่อสักชามเสมอ คุณเทอุชิราเมงกระดูกหมู ของผมราเมงทะเล โอ้คุชินะ เรียวมาด้วยกันเหรอ ทั้งคู่เป็นลูกค้าประจำของร้าน ดังนั้นเทอุชิจึงรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดี เรียวเป็นลูกศิษย์ของฉัน อย่างนั้นเหรอยินดีด้วยนะคุชินะ เธอได้ลูกศิษย์ที่ดีราเมงมาเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณ คุชินะ มีความสุขเป็นอย่างมาก หลังจากกินราเมงแล้วคุชินะก็จะไปส่งเรียวที่บ้าน ก่อนจะไปส่งคุชินะก็ได้นัดเจอกันที่สนามฝึกที่สามในวันพรุ่งนี้ หลังจากกลับถึงบ้านเรียวก็นอนลงบนเตียงและนึกถึงการต่อสู้ของพวกเขาในวันนี้ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่สนุกที่สุดตั้งแต่ที่เขามาถึงโลกใบนี้ การต่อสู้ของเขากับซาคุโมะมักจะจบลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากช่องว่างในทักษะและความแข็งแกร่งที่มากเกินไป การต่อสู้กับโจนินที่เป็นร่างสถิตก็เป็นการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยม มันมากพอที่จะทำให้เขาสามารถเอาชีวิตรอดจากสงครามที่กำลังจะมาถึงได้ แม้เขาจะต่อสู้แพ้เธอต่อไปก็ตาม แต่การที่มีอุซึมากิคุชินะมาเป็นอาจารย์ของเขามันก็ไม่เลว